สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา ลง Driver นะครับของ เครื่อง RICOH MP2000LE นะครับ ขั้นตอนแรกนี่ต้องดาวน์โหลด Driver จากเว็บไซต์ของ RICOH ก่อนนะครับ ไปที่ www.ricoh นะครับ ricoh.com เลยก็ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นแล้วก็ มาเลือกที่เอเชียนะครับ แล้วก็ I agree ครับ แล้วก็มาเลือกครับว่าจะเป็นรุ่นเครื่องตัวไหนนะฮะ ก็จะเป็น Multifunction นะครับ ถ้าเป็น MP2000 เป็น Product Black and White นะครับ นี่คือ Black and White นะฮะ ขาวดำ แล้วก็มาเลือกรุ่นนะครับ เป็น MP2000 MP2000 มีหลายตัวนะครับ มันจะมี MP2000L MP2000LE นะครับ MP2000L2 อะไรพวกนี้ แต่ว่าเครื่องรุ่นนี้ ที่ผมจะลงตอนนี้ก็คือเป็น MP2000LE ครับ คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ Go นะฮะ ต้องมาเลือกก่อนว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เราเป็นรุ่นไหนนะครับ แต่รุ่นของผมมันเก่านิดนึงนะครับ ก็เป็น XP แล้วก็มาดู ตรงนี้จะมี XP โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น MP2000LE นะฮะ เป็นรุ่นที่แบบ basic มาตรฐาน standard เลยนะครับ มันจะต้องใช้เป็น printer DDST นะฮะ ก็ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดเข้าไป ครับ ไฟล์รุ่นนี้จะลงท้ายด้วย 78 นะครับจำไว้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในตัวที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ run นะครับ มัน ถามว่าจะให้ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้หรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คือผมจะเอาไว้ให้ดูง่ายๆ คือ วางไว้ที่เดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเข้าไป unzip ครับ เก็บไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วนะฮะ ดูสิครับว่าตรงที่เดสก์ท็อปมีมาหรือยังนะฮะ ไฟล์ตรงนี้นะครับคือ disk 1นะครับ disk 1เนี่ย ก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลด Driver ตัว MP 2000 LE มานะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการลง Driver นะครับ การติดตั้ง Driver ไปที่ Setting แล้วก็ Printer and Fax ครับ ถ้าเป็น Windows อื่นก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ Add Printer ครับ แล้วก็ Next ไปเลยครับ Next ไปเลยครับ เลือก Port ครับ เป็น USB นะฮะ Next ไปเลยครับ ตัวนี้คือผมเคยลงไว้ก่อนมันก็จะมีให้เลือก แต่ถ้า ยังไม่เคยลงไว้ก่อนนะครับ Driver ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้สมมุติว่าผมยังไม่ได้ลงไว้นะฮะ สมมติว่าตัวนี้ยังไม่มี ผมก็ต้องไปที่ have disk ก็คือไปที่โฟลเดอร์ที่ผมเก็บไว้ที่ desktop นะเป็นตัวที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เข้าไปตรง desktop ครับ ก็จะเจอตัว this one นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ จนเจอไฟล์ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็โอเค ก็จะถามว่าเราต้องการลงเป็นรุ่นไหนนะฮะ อันนี้คือ 2000L ครับ คลิกที่ 2000L แล้วก็ next ครับ <coughs> next ครับ next ให้หมดไปเลยครับ จบขั้นตอนนะครับ copy ไฟล์ลงไปแล้ว เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้คือขั้นตอนการลง Driver เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเป็นการ config นะครับ คือปรับแต่งตัว Driver คลิกขวาตัวอันนี้มาแล้วใช่ไหมครับ ลง Driver เสร็จแล้ว คลิกขวานิดนึงนะครับ ไปที่ property ไปที่ config นะครับ มาเลือกอีกครั้งหนึ่งครับ ว่า printer เป็น printer ของรุ่นไหนนะฮะ เครื่องจะได้แบบโอเค ถูกต้องนะครับ เข้าใจตามกันนะครับ อันนี้คือ MP 2000L apply เข้าไปครับ โอเคเข้าไปครับ คลิกขวาอีกครั้งครับ ไปที่ print preference นะครับ ไปเลือกที่ paper ครับ paper ก็ให้เป็น long edge is vertical นะครับ ให้มันมองกระดาษยาวด้วยนะครับ บางทีเราวางกระดาษ แนวยาวมันก็จะปริ้นเป็นแนวสั้นอย่างเดียวนะครับ มันก็ปริ้นมาไม่เต็มนะครับ apply เข้าไปครับ อ่าฮะ น่าจะโอเคแล้วครับ คลิกขวาลอง test print นะครับ ปุ่มนี้คลิกเข้าไปครับ ถ้าปริ้นออกได้ก็โอเค ถ้าปริ้นไม่ออกนะครับ มาตรวจดูพอร์ตนะครับ บางที USB อาจจะต้อง ดูว่า มันถูกหรือเปล่านะครับ ต้องติ๊กให้ถูกมันมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ถ้าถูกก็ปริ้นออกได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการเซต การลง Driver ของ MP2000LE นะครับ พบกันโอกาสหน้านะครับผม